สวัสดีค่ะพี่น้อง มื้อนี้ Nookao จะชวนพี่น้องมากิน ซุปบักเขือค่ะพี่น้องคิดอยากค่ะ ซุปบักเขือใส่อ่า ปลาทูน่าค่ะพี่น้อง ค่ะซุปบักเขือใส่ปลาทูน่าเนาะ บักเขือแหล่ไหมพี่น้อง บักเขือแหล่บ้านเพิ่นนะคะพี่น้องบักเขือยาวค่ะ นี่ก็เป็นผักเฮาค่ะพี่น้อง ผักกุ่มค่ะพี่น้อง Nookao มาลวกค่ะผักกุ่มฝรั่งอ่าผักเมเปิ้ลเนาะพี่น้องอันนี้ก็จะเป็นแตงค่ะกินกับค่ะอันนี้ก็กระเทียมยักษ์ของเฮาคือเก่าแล้วค่ะพี่น้อง นี่ก็ผักชีจีนค่ะ ส่วนนี้ก็ ทอดปลาค่ะพี่น้องทอดปลามื้อนั้นล่ะพี่น้องกับไก่ค่ะ หมักใส่น้ำปลาแล้วก็รสดีเนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้กินข้าวเหนียวพี่น้อง มากินนำกันค่ะ แซ่บพี่น้อง ตัวที่ได้ตั้งเฮ็ดคลิปพี่น้องโอ้ยแม่ Nookao ขอเอิ้นรวมเบิดทุกคนเด้อพี่น้องเด้อ พี่น้องชาว YouTube แล้วก็พี่น้อง อ่าสุผู้สุคนที่เพิ่นเข้ามานั่งเบิ่ง Nookao เนาะพี่น้องเนาะ ลืมเว้า ส่วนผักกุ่มพี่น้อง ผักกุ่มฝรั่ง Nookao เพิ่งเคยกินครั้งแรกค่ะ Nookao บ่ได้ดองค่ะพี่น้องแต่ว่าเอามาเอามาลวกค่ะ เพิ่นจะออกฝาดๆขมๆจักหน่อยนะพี่น้องเนาะ Nookao ก็ ต้มน้ำสองน้ำค่ะแล้วก็ หลังจากที่เพิ่นสุกแล้ว Nookao ก็เอามาแช่น้ำอีกค่ะ บ่มีฝาดค่ะพี่น้องแซ่บหวานค่ะพี่น้อง ผักกุ่มฝรั่งไปเก็บเมื่อวานนี่ค่ะพี่น้อง ไปลอยเก็บประมาณสามทุ่มนี่ล่ะ อยากอายพี่น้องอยากอายพี่น้องซิม มาเด้อเอิ้นทุกคนเด้อพี่น้องเด้อบ่ได้เอ่ยนามเอ่ยชื่อเด้อพี่น้อง หลายโพดพี่น้อง เอิ้นเบิดทุกคนเลยค่ะ ส่วนผักกุ่มพี่น้องเวลาเฮาต้มนะ สำหรับ อ่าพี่น้องที่เพิ่นบ่เคยกินนะพี่น้องเนาะ ช่วงที่เฮาต้ม อ่ากินเพิ่นจะให้อ่าต้มต้มผักขี้เหล็กแม่พี่น้อง เวลาเฮาต้มผักขี้เหล็กอยู่บ้านเฮาน่ะพี่น้องกินจะออกเป็นส้มๆฝาดๆประมาณนี้ล่ะค่ะ แต่ว่าเฮาต้มต้มลวกแล้วก็ แซ่บค่ะพี่น้อง แช่น้ำก่อนที่เฮาจะเอา มากินเนาะเฮาก็แช่น้ำแล้วก็ ปั่นค่ะพี่น้อง ปั่นน้ำเพิ่นออกค่ะ รสชาติเพิ่นบ่มีฝาดค่ะพี่น้องแซ่บค่ะ ผักกุ่มเพิ่นแซ่บแม่นความเพิ่นว่าอีหลีค่ะพี่น้อง นั่งกินผู้เดียว บ่มีครูคือไอ้ไปอยู่เนาะ บ่มีครูคือไปอยู่กับไอ้น้องหน่อยกับตาอ้วน ไปอยู่ลุงจอด น้องหน่อยตาอ้วนเพิ่นกินข้าวนำกันพี่น้อง แฟนของ Nookao บ่กินอาหารไทยค่ะ ต้มน้ำสองน้ำแล้วก็ เอามาแช่น้ำไว้แล้วก็ปั้น ปั้นน้ำเพิ่นออกแล้วก็มากินพี่น้องหวานแล้วก็หอมค่ะ หอม ผักกุ่มฝรั่ง ครั้งแรกค่ะที่เคยกินค่ะ กินฮอดหัวเลยพี่น้อง ไก่ฮะ ต้นผักกุ่มเพิ่นนั่น ปลูกไว้เป็นแถวเลยพี่น้องอยู่หม้องไอ้ อยู่หม้องไปช้อปปิ้งนะพี่น้องเนาะอยู่ข้างๆบ้านนี่แหละค่ะ เขาเจ้าจะปลูกเป็นแถวเลยค่ะถ้าเป็นบ้านเขาก็จะเป็น ต้นตีนเป็ดนะพี่น้องเนาะ ค่ะมันบ้านเฮาเมืองไทยก็เป็นต้นตีนเป็ดค่ะ อืม ต้มสองน้ำบ่มีขมบ่มีฝาดพี่น้อง กรอบดีพร้อม กินหมูม่ำแนวขอโทษด้วยพี่น้องเด้อ ถ้า Nookao ไปไอ้ติดสแปมมัน พี่น้องท่านใดก็ Nookao ขอโทษด้วยพี่น้องแต่ว่า Nookao ก็ มึงคลิปจบค่ะพี่น้อง ตำใส่พริกผง อืม แซ่บได้พี่น้องเอ้ย คลิปเราก็เริ่มยาวแล้ว หวาน น้องอยู่นี่เพิ่นชวนไปอั่นซิดเบ็ดมื้ออื่นพี่น้อง เพิ่นทันได้ติดต่อมาอยู่เพิ่นบ่ฮู้ว่าจะได้ไปบ่จะเป็นวันเสาร์หรือวันอาทิตย์ก็บ่จักเนาะ ไปซิดเบ็ดปลาขาวค่ะพี่น้อง คลิปก็ยาวปานนี้ ไข่ปลากะแช่ไว้ได้ประมาณสี่ แพ็คแล้วก็ได้ประมาณสี่สี่แพ็คนี่แหละพี่น้อง เอาไว้ต้มยำ คำสุดท้ายค่ะพี่น้อง คลิปพอยาวแล้วค่ะ คำสุดท้ายค่ะ คำหนึ่ง อิ่มแล้วค่ะพี่น้อง คือสิกินต่อบ่ได้แล้วค่ะ ปลานี่ก็ทอดทิ้งไว้ซื่อค่ะพี่น้อง เพราะว่าคุณครูเวลาเฮาเฮ็ดแนวกินแล้วเพิ่นจะ เพิ่นจะเหม็นค่ะพี่น้อง ก็เลยกระเทือนให้ก็เลยทอดเที่ยเดียวให้มันแล้วค่ะ ส่วนนี้เฮาก็เอาไว้ในตู้เย็นกินต่อได้อีกค่ะพี่น้อง ค่ะพี่น้องท่านใดที่เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ให้ Nookao เด้อค่ะ ช่วยเป็นกำลังใจให้กันค่ะพี่น้อง แต่ละคลิป Nookao กะทำด้วยใจค่ะ จังใดก็ขอให้พ่อแม่พี่น้อง เบิ่งคลิปของ Nookao ให้ เบิดให้จบเลยเด้อพี่น้องเด้อค่ะพ้อกันคลิปหน้าค่ะสำหรับคลิปนี้ Nookao กะ บ๊ายบายค่ะพี่น้อง บ๊ายบาย